สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับแบมค่ะ
กับฝนค่ะ
ใช่ค่ะอยู่กับเราสองคนนะคะ ก็มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะมาเม้าท์มอยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาเริ่มกันที่หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนะคะ ที่นานๆทีเนี่ยจะออกงานอีเวนต์ค่ะ งานนี้นะคะนักข่าวก็เลยถามถึงเรื่องความรักกับสาวญาญ่าที่ดูจะหวานกันมากเลยนะคะ
อืม
ด้านหนุ่มณเดชน์เนี่ยก็เผยว่าดีใจที่สาวยาญ่าเนี่ยใส่แหวนที่ตัวเองเนี่ยซื้อให้
อืม
หนุ่มณเดชน์บอกว่าเป็นเหมือน puppy love สมัยหนุ่มๆสมัยวัยรุ่นตอนเด็กๆตอนประถมอะไรแบบนี้เป็นของแทนใจก็ต้องมีให้กันบ้างอะไรแบบนี้เป็นความรู้สึก
เออ
puppy love อะไรอย่างนั้นนะคะหนุ่มณเดชน์บอก
อืม
งานนี้นักข่าวถามว่าส่วนวงจริงเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าสาวญาญ่าบอกว่ารอได้แต่อย่าให้นานเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มณเดชน์กันเลยค่ะ
เออ
มัน พี่เคย มี puppy love สมัยแบบ
เออ
เป็นวัยรุ่นไหมแบบเด็กๆประถมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออันนี้คือ
ของแทนใจอ่ะ
feel คือแหวนโบนี่คือเป็น
เราก็ต้องแบบว่ามีให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
feel แหวนโบนี่คือเป็น
มันเป็นความรู้สึกแบบ
feel puppy love ตอนนั้น
อะไรอย่างนั้นน่ะ นานมากแล้วนานมากแล้วครับ
ใช่ใช่น้องบอกนานมากแล้ว
ไม่ครับไม่ อันนั้นก็ไม่ได้อะไรก็เราก็มีตามกำลังเราเราก็ให้ตามกำลังเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเห็นที่เขาใส่อยู่ตลอดเราแบบดีใจหรือว่าแบบ
ดีใจครับดีใจดีใจ
เออปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
จนรู้สึกว่าไม่แบบ ไม่เห็นใส่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่แหวนวงนี้ก็ใส่นานแล้วนะคะ จะเปลี่ยนแหวนวงใหม่
จะเปลี่ยนวงหรือยัง
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> หมายถึงเพิ่มอีกวงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนวงใหม่เลยอย่า
วงใหญ่
ครับ
วงใหญ่
เดิม
ครับเดี๋ยว
เพ ราะว่าวงนี้น้องก็บอกว่าเออก็ได้มานานแล้ว
<laughs>
น้องน้องวันนั้นเจอน้องตรุษจีนน้องบอกว่าก็รอ
น้องให้มาเร่งเหรอครับหรือว่าไงฮะ
เออ
น้องบอกว่ารอได้
น้องน้องน้องรอได้แต่หมาย
รอได้
ได้แต่
ถึง
อย่า
ไม่อยากให้รอ
อ๋อ
เออพี่
นานอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
เออ
ก็เดี๋ยวคงเมื่อโอกาสและสถานการณ์ทุกอย่างมันพร้อมอะผมว่าคงจะแจ้งให้พี่ๆทุกคน
อุ้ยคงไม่นานแล้วเนาะ
คงไม่นานแล้วเนาะพูดอย่างนี้
ทราบ ฮะ
พูดอย่างนี้ก็พี่ก็
ดูเหมือนจะไม่นานเลยอ่ะ
ไม่ผมก็
คิดว่าใกล้ๆแล้วแหละ
ไม่ยังไม่ได้กำหนดอะไรยังไม่ได้กำหนดอะไรแต่ก็ถามว่ามีคุยกันไหมก็มีคุยกัน
เออ
ว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องคิดต้องคุยต้อง
เพราะ
plan
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่มีงานนะครับไม่มีงานไม่ต้องแบบทำงานตามตาราง ถ้าละครก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ duration มันจะอยู่ที่7เดือนถึง1ปีการถ่ายทำละครทีนี้ถ้าเราจะแต่งงานจริงๆนะครับ ผมเป็นคนที่ผมอยากที่จะให้เวลา กับโมเมนต์ตรงนั้นมากที่สุดผมจะไม่เอาเวลา มาทำงาน มากขนาดนั้นนะฮะคือถามว่ามันก็ทิ้งไม่ได้นะแต่ว่า ผมอยากที่จะให้กับเขาเลย เต็มๆเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่1ปี2ปีเลยที่เราอาจจะแบบ เรียนรู้กันใช้ชีวิตไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับหลังจากฮันนีมูนหลังจากแต่งงานอะไรเงี้ยนะผมว่ามันเราทำงานมา เกือบจะ20ปี10 15ปี16ปีแล้ว การที่จะ ถอยตัวเองกลับไปแล้วไปอยู่ในชีวิตช่วงเวลานั้นมันถอยกลับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลากับให้คุณค่ากับตรงนี้ให้มากที่สุดหมายถึงกับคนที่เราจะแต่งงานด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราต้อง plan ดีๆต้องวางแผนดีๆแล้วก็ต้องคุยกันดีๆด้วย
ค่ะก็ณเดชน์บอกว่าก็ถ้ามี ข่าวดีเนี่ยก็แน่นอนว่าจะบอกกับนักข่าวบอกกับทุกคนแน่นอนนะคะตอนนี้ก็มีการพูดคุยอยู่ก็อะไรอย่างนี้
แต่ดูเหมือนว่าแบบทั้งคู่เนี่ยจะพร้อมแล้วนะ
ใช่แต่ก็อย่างหนุ่มณเดชน์บอกว่าก็ยังมีเรื่องงานอะไรแบบนี้ก็อยากจะแต่ถ้าแบบ จะแต่งจริงๆเนี่ยก็อยากให้มี แบบเวลาของในส่วนของแบบ ทั้งคู่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะยังไงก็ เราติดตามข่าวดีของทั้งคู่ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ข่าวที่เขาเรียกว่ากำลัง
ใช่ค่ะ
เป็นที่พูดถึงตลอดระยะเวลา1อาทิตย์ที่ผ่านมาจนมาถึงอาทิตย์นี้ก็ยังมีการพูดถึงอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นคือคดีของคุณแตงโมนิดาหรือคุณแตงโมภัทรนิดานั่นเองค่ะที่ล่าสุดค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยได้เป็นอีกหนึ่งความหวังของประชาชนและการพูดอย่างนี้คือเขาเป็นทนายที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็มีเป็นที่รู้จักเป็นอย่างจำนวนมากโดยล่าสุดค่ะทนายตั้มได้มีการเข้าไปให้ปากคำที่สภ.เมืองนนทบุรีโดยในฐานะพยานบุคคลนั่นเองค่ะซึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเหมือนได้มีการสอบปากคำเล็กน้อยเพิ่มเติมไปแล้วใช่ไหมคะพอมาล่าสุดทนายตั้มได้มีโอกาสไปเจอกับพี่ดายศหรือว่าพี่ยศพี่ต่อยพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าได้มีการพูดคุยกันขึ้นหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าคุณแม่พนิดาเนี่ย
คุณแม่ค่ะคุณแม่จิ๋มพนิดา
ได้ มีการพูดออกมากับทางเพจอีจันว่าคุณแม่ไม่ขอสู
ค่ะ ไม่ขอสู้ค้ดีแล้วขอให้เป็นตามธรรมชาติของตำรวจอะไรแบบนี้
ซึ่ง ใช่ซึ่งแม่ก็บอกว่าคุณแม่ยังมีความไว้วางใจในการกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แต่ทีนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตหลายคนพอได้ยินคำนี้ที่คุณแม่พูดแล้วเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่สู้อ่ะ
ใช่เพราะว่า
แม่ไม่สู้
ถูกต้องเหมือนกับว่าการตายคือสาเหตุการตายของแตงโมเนี่ยคือมันยังแบบ
มันยังคลุมเครือ
ใช
มันยั่งไม่เขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่กระจ่างออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ใช่อุบัติเหตุกันแน่เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองหรือว่าทางพยานหลักฐานต่างๆทั้งพยานบุคคลเนี่ยมันยังมีความแบบว่าขัดแย้งกันอยู่แต่เมื่อนักข่าวได้มีการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบอกว่ามันยังมีความสอดคล้องกันซึ่งนั่นเราก็ต้องเคารพในการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสรุปแล้วมันยังไงและทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ทนายตั้มได้ไปเจอพี่ดายศค่ะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องคดี
ค่ะ อืม
ซึ่งทนายตั้มได้มีการโพสต์ว่า วันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผมแฮชแท็กจันนีรู้เรื่องก็คือวันนี้ค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยที่ติดตามข่าวสารรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมา และวันนี้วันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 ค่ะทนายตั้มได้โพสต์ข้อความว่าถึงแม้แม่น้องแตงโมเนี่ยจะไม่ติดใจในการสาเหตุการตายของลูกสาวแล้วแต่ในฐานะพี่ชายอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังคงติดใจสาเหตุการตายของน้องสาวอยู่และขอร่วมตามหาความจริงกับทนายตั้มเพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาวพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาก็คือวันอังคาร
ค่ะ
ผมและพี่ดายศจะไปเข้าพบตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีและขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่สนใจเรื่องเงิน
อืม
ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะสู้ไปด้วยกันแล้ว FC น้องแตงโมพร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมครับแฮชแท็กหยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโมเหมือนเดิม
ใช่ อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความหวังของหลายคนนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้มากถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงโม
งานนี้ ใช่ ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่พูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกมาทำให้
ใช่ค่ะ
ทั้งชาวเน็ตเองทั้งไม่ว่าจะใครก็ตามที่เขาติดตามข่าวสารเขารู้สึกแบบถอดใจ
ถูกต้อง ผิดหวังใช่ถอดใจท้อใจเพราะว่าก่อนหน้าที่มีข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าคุณแม่จะสู้แล้วก็
ถูกต้อง
แบบพยายามที่จะทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวแต่พอหลังจากที่เหมือนได้มีการพูดคุยกับ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่คุณแม่จะมาออกรายการของพี่หนุ่ม
ทาง ค่ะ อ่ะ
ก็คือได้มีการขอขมา
อ่าใช
3 คน่คือ3คนบนเรือเนี่ยไม่ขอเอ่ยชื่อละกันเขาได้มีการมาขอขมาคุณแม่
ค่ะ อืม
แล้วเหมือนว่าคุณแม่เนี่ยรับ2คนเป็นลูก
อ่า
ทีนี้เหมือนเรื่องราวมันผ่านมาปุ๊บพอได้ออกรายการพี่หนุ่มเนี่ยมัน
มันดูเหมือนว่า
มูด
ท่าทีของคุณแม่เปลี่ยนไป
ใช่มูดอารมณ์คุณแม่เปลี่ยนคุณแม่มี น้ำเสียงที่ดูสดใสขึ้นแล้วก็ หัวเราะได้มากขึ้นจากที่ผ่านมาซึ่งอันเนี้ยเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นธรรมชาติของคนที่แบบว่าเรื่องราว่มันผ่านมาแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวาน
ใช อืม
ถึงมันจะผ่านมาแค่3วันหรือ4วันอะไรอย่างเงี้ยจิตใจมันก็เยียวยาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้เราก็ไม่ได้ไปโฟกัสที่ประเด็นนั้นแต่คนเนี่ยดันไปจับโฟกัสที่ประเด็นเรื่องเงินที่คุณแม่พูดถึงนั่นเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ อืม ใช่แล้วก็อย่างที่หลายคนแบบอาจจะแบบงงแล้วก็ตกใจเพราะว่าในการที่คุณแม่บอกว่าให้อภัย
คนบนเรือ
ใช่
แต่ไม่ให้อภัยเพื่อนของพี่แตงโม
แบบ ใช่ใช่อันนี้ก็เลยแบบยังไงหลายคนก็แบบ
ใช่
มันไม่ได้มันไม่ <chuckles> มันแปลกๆนะคุณแม่อะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้ก็ต้องขอเคลียร์ให้คุณแม่ก่อนว่าหลังจากที่คุณแม่เนี่ยได้มีการพูดออกไปแบบนั้น
อะ ค่ะ
ทางขอเอ่ยชื่อละกันพี่ฮิปโปและพี่แอนนาเนี่ยได้มีการคุยกับคุณแม่หลังไมค์แล้วเรียบร้อยว่า
ค่ะ อืม
ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็คุณแม่เนี่ยบอกกับพี่ฮิปโปว่าคุณแม่ไม่ได้ติดใจอะไรแต่แค่คุณแม่อยากให้พี่ๆเขาเนี่ยเวลาจะทำอะไรอ่ะบอกคุณแม่บ้างเพราะอย่างน้อยเนี่ยแม่เป็นแม่ของแตงโม
ใช่ อืม อ่า ค่ะ
ไม่อยากให้มองแม่เป็นหัวหลักหัวตอก็แค่นั้นเองคือแม่เขาไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆกำลังทำอะไรกันอยู่ซึ่งแม่เขาไม่อยากไปรับสารจากคนอื่น
ค่ะ อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่คุณแม่ขอซึ่งพี่ๆเขาก็รับปากว่าต่อไปถ้าจะทำหรือว่าจะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวเนี่ยจะขอปรึกษาคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่จะอนุญาตหรือเปล่าอีกเรื่องนึงต้องมาเคลียร์กันเรื่อง
ค่ะ
คุณแม่เข้าบ้านพี่แตงโมจริงไหม
อ่าใช่ค่ะอันนี้หลายคนก็ยังสงสัย
ถูกต้องทีนี้เนี่ยเขามีคนในวงการบันเทิง ออกมาเขาเรียกว่าเป็นเพื่อน
ค่ะ
คนในวงการบันเทิงเขาได้มีการไลฟ์ TikTok
อืม
แล้วก็ได้มีการ phone in คุยกับ ดาราท่านนั้น
อ่า
ดาราท่านนั้นนะมีการพูดออกมาว่าวงในบอกว่าคุณแม่เข้าไปจริง
อืม
ซึ่งแต่ว่าไม่ทราบว่าคุณแม่เข้าไปเอาอะไรมาบ้าง
ใช่
แต่ทีนี้หลายคนเนี่ยพอได้ฟังจากเพจอีจันที่ได้มีการสัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่พูดว่า
ค่ะ
เข้าไปในบ้าน
อืม
จริงแล้วก็ได้มีการไปหาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็
ค่ะ
ไปหาสมุดเช็คหรืออะไรประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจไปหาสมุดเช็คซึ่งแม่บอกว่าแต่คุณแม่ไม่เจ
อืม อืม
อสิ่งเหล่านั้นที่คุณแม่ไปหาทีนี้คนเลยไปโจมตีว่าคุณแม่ไปขนแบรนด์เนมของพี่แตงโมออกจากบ้านหรือเปล่าแต่เนี้ยมันยังไม่ได้มีใครมายืนยันได้ว่าคุณแม่เอาแบรนด์เนมออกมาจริงๆ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งแต่นั่นเรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ถ้าพูดตามความจริงคือมันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะนั่นคือลูกสาวอะเนาะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วบ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ด้วยแล้วคุณแม่ยังฝากบอกอีกว่า บ้านของคุณพ่อแล้วก็พี่แตงโมเนี่ย
ค่ะ
อยู่ใกล้เคียงกันคุณแม่ก็มีไม่ได้เข้าไปอยู่คุณแม่ยังสบายใจที่จะอยู่ที่คอนโดของคุณแม่
อืม อืม
ไม่กล้าเข้าไปอยู่พูดอย่างนี้เลยดีกว่าไม่กล้าเข้าไปอยู่เพราะเวลาเข้าไปรู้สึกแบบหนาวๆคุณแม่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ที่เพจอีจันเนาะ
อืม ใช่แต่คุณแม่ไม่น่าจะกลัวเนาะ
<laughs> หลายคนก็บอกว่า คุณแม่กลัวลูกสาวหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบ
เออหลายคนใช่หลายคนบอกว่าแม่กลัวลูกสาวทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเอออาจจะบางแบบเป็นคุณแม่บางคนอาจจะดีใจอะไรอย่างงี้ก็อ่ะก็แล้วแต่บุคคลละกันเนาะอ่ะ
ใช่มาแล้วแต่บุคคลเรา
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ถูกต้องค่ะส่วนในเรื่องของพรุ่งนี้เนี่ยที่ทนายตั้มบอกว่าจะมีการเข้าไปที่สภ.เมืองนนทบุรีกับพี่ยศ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปติดตามความคืบหน้าที่สภ.
ใช่ค่ะ
เมืองนนท์เลยว่า
ถูกต้อง
คุณพี่ดายศแล้วก็ทนายตั้มเนี่ยจะไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ได้มีการเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ถ้ามีเรื่องราวอัปเดตเนี่ย เราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะรอติดตามได้เลยนะคะพรุ่งนี้ไลฟ์สดทางเพจมาดามเม้าท์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทนายตั้มแล้วก็พี่ดายศนะคะขอให้ความจริงเนี่ยเปิดเผยสักทีเนาะ
ใช่เพราะว่าหลายคนก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเราบอกตามตรง่ว่าเราประทับใจตรงที่
อ่ะ ใช
แท็กใน Twitter
อืม
ไม่ลงเลยเพราะทุกคนแบบทุกคนช่วยกันหาหลักฐาน1 2 3 4มาให้มันแบบ ให้มันเห็นในมุมหลายๆมุมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
ดีใจแทนพี่แตงโมที่แบบหลายคนทุกๆคนรักพี่แตงโมขนาดนี้
ใช่แต่ก็ระวังนิดนึงเพราะว่ามีหลายคนที่เสพข่าวจนถึงขั้นเครียดแล้วก็อย่างที่มีข่าวมาว่าถึงขั้นแบบ
ใช่ ฆ่าตัวตายก็มีอะไรประมาณนี้เราก็
ใช่ค่ะอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ เสพข่าวได้แล้วก็เอาตัวเองออกจากข่าวนั้นมาเนาะ ยังไงวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สามารถติดตามรายการเม้าท์ข่าวดังค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปทางแฟนเพจ Facebook MadameMount ค่ะ แล้วก็ YouTube
ของ Madame Channel นั่นเองนะคะวันนี้เราสองคนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ